สวัสดีค่ะ กลุ่มงานเภสัชกรรม โรงพยาบาลราชวิถีค่ะ วันนี้จะมีคำแนะนำเรื่องการใช้ยากดภูมิคุ้มกัน และการปฏิบัติตัวเรื่องยามาฝากผู้ป่วยค่ะ ภายหลังการปลูกถ่ายไต ผู้ป่วยจะต้องได้รับยากดภูมิคุ้มกัน เป็นยาหลักในการรักษา เพื่อป้องกันภาวะปฏิเสธไตนะคะ โดยผู้ป่วยจะต้องรับประทานยาให้สม่ำเสมอ ตลอดระยะเวลาที่มีไตของผู้บริจาคอยู่ในร่างกายของผู้ป่วยค่ะ ยากดภูมิคุ้มกันที่ผู้ป่วยจะได้รับมากกว่า 1 ชนิดนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดอาการไม่พึงประสงค์ จากการใช้ยาชนิดใดชนิดหนึ่ง ในขนาดที่สูงค่ะ ผู้ป่วยจะต้องรับประทานยากดภูมิ ตามขนาดและวิธีใช้ที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดนะคะ ไม่เพิ่มหรือลดขนาดยาเอง เนื่องจากระดับยากดภูมิคุ้มกันที่เหมาะสม มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะ หากระดับยากดภูมิมีระดับที่ต่ำเกินไป ก็อาจจะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดภาวะปฏิเสธไต แต่ถ้าหากระดับยากดภูมิมีขนาดที่สูงเกินไป ก็จะเสี่ยงต่อภาวะการติดเชื้อ หรือการเกิดอาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ยาค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้ป่วยจะต้องทำความคุ้นเคย แล้วก็ทำความรู้จักกับยากดภูมิ และยาอื่น ๆ ที่ผู้ป่วยได้รับ เพื่อความปลอดภัยและประโยชน์ที่สูงสุดกับตัวผู้ป่วยเองค่ะ ยากดภูมิคุ้มกันโปรกราฟ มีแคปซูลสีขาวขนาด 1 มิลลิกรัม และแคปซูลสีเหลืองขนาด 0.5 มิลลิกรัม วิธีรับประทานยา กลืนยาพร้อมน้ำเปล่า รับประทานยาสม่ำเสมอตรงเวลาทุกวัน วันละ 2 ครั้ง โดยเว้นระยะห่างกัน 12 ชั่วโมง เช่น 8 นาฬิกาและ 20 นาฬิกา ข้อควรระวัง อาหารมีผลลดการดูดซึมของยาโปรกราฟ ดังนั้นควรรับประทานยาห่างจากอาหาร เช่น หากรับประทานยาก่อนอาหารให้เว้น 1 ชั่วโมง และหากรับประทานอาหารก่อนยาให้เว้นระยะห่าง 2 ชั่วโมง หลีกเลี่ยงการรับประทานร่วมกับนมหรือยาลดกรดที่มีแคลเซียม อลูมิเนียม หรือแมกนีเซียมเป็นส่วนประกอบ โซเดียมไบคาร์บอเนต แมกนีเซียมออกไซด์ อลูมิเนียมเจล ผลไม้ที่ไม่ควรรับประทานร่วมกับยาโปรกราฟคือ เกรปฟรุต เนื่องจากอาจทำให้ระดับยาโปรกราฟเพิ่มสูงขึ้นได้ อาการไม่พึงประสงค์ มือสั่น ปวดศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน นอนไม่หลับ ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น โพแทสเซียมสูงขึ้น ความดันโลหิตเพิ่มสูงขึ้น ไขมันในเลือดสูง แจ้งให้แพทย์ทราบ หากผู้ป่วยมีอาการมือสั่น หรือปวดศีรษะมาก จนรบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน การติดตามระดับยาในเลือด เจาะวัดระดับยาในเลือดก่อนรับประทานยามื้อเช้า มาเจาะวัดระดับยาให้ตรงเวลา และแจ้งเวลาในการรับประทานยาแก่เจ้าหน้าที่ที่เจาะเลือด หากผู้ป่วยรับประทานยาก่อนเจาะระดับยา ต้องแจ้งให้แพทย์และเภสัชกรทราบ ยากดภูมิคุ้มกันเซลเซปมีขนาด 250 มิลลิกรัม แคปซูลสีฟ้าส้ม และขนาด 500 มิลลิกรัม เม็ดสีขาว ยากดภูมิคุ้มกันไมฟอร์ติก มีขนาด 180 มิลลิกรัม เม็ดกลมสีเขียวอ่อน และไมฟอร์ติก 360 มิลลิกรัม เม็ดรีสีส้ม วิธีรับประทานยาเซลเซปและไมฟอร์ติก กลืนยาพร้อมน้ำเปล่า หากรับประทานยาขณะท้องว่าง ยาจะดูดซึมได้ดี อาจรับประทานยาหลังอาหารได้หากมีอาการคลื่นไส้อาเจียน ในทางปฏิบัติ หากผู้ป่วยไม่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนแล้ว แนะนำให้รับประทานยาทุก 12 ชั่วโมงพร้อมกับยาโปรกราฟ เพื่อความสะดวกในการรับประทานยาของผู้ป่วย ข้อควรระวัง หลีกเลี่ยงการรับประทานยาร่วมกับนม หรือยาลดกรดในทางเดินอาหาร ธาตุเหล็ก เนื่องจากทำให้ยาดูดซึมเข้าร่างกายได้ลดลง อาการไม่พึงประสงค์ ท้องเสีย คลื่นไส้อาเจียน บางรายอาจมีอาการปวดท้อง เนื่องจากยาระคายเคืองต่อกระเพาะอาหาร หรือบางรายอาจทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ กดการทำงานของไขกระดูก มีการผลิตเม็ดเลือดขาวลดลง ทำให้ติดเชื้อง่าย เม็ดเลือดแดงลดลง ทำให้มีอาการซีดอ่อนเพลีย และมีอาการเหนื่อยง่ายกว่าปกติ ดังนั้นผู้ป่วยควรรักษาสุขอนามัย และหมั่นสังเกตอาการแสดงเบื้องต้นของการติดเชื้อ และภาวะซีดค่ะ ยาเพรดนิโซโลน ยาเพรดนิโซโลนขนาด 5 มิลลิกรัม เม็ดกลมสีขาว วิธีรับประทานยา การให้ยาเพรดนิโซโลน จะให้ยาขนาดสูงในช่วงแรก และค่อยๆลดขนาดยาลง จนถึงขนาดต่ำสุดในระยะยาว 5-10 มิลลิกรัมต่อวัน หากได้รับยาวันละครั้ง ให้รับประทานยาในตอนเช้า พร้อมหรือหลังอาหารทันที เพื่อลดการระคายเคืองกระเพาะอาหาร อาการไม่พึงประสงค์ ระคายเคืองทางเดินอาหาร ผู้ป่วยควรรับประทานยาหลังอาหารทันทีค่ะ สิวขึ้น ควรรักษาความสะอาด ไม่ควรแกะหรือเกา เนื่องจากอาการมักดีขึ้นเมื่อลดขนาดยาลง เกิดการเสื่อมของกระดูก ดังนั้นผู้ป่วยควรตรวจความหนาแน่นของกระดูกตามแพทย์สั่งนะคะ ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น หิวบ่อย รับประทานอาหารเพิ่มขึ้น ผู้ป่วยควรควบคุมอาหารหวาน อาหารไขมันสูง และออกกำลังกายอย่างเหมาะสม ต้อกระจก ต้อหิน เพิ่มความดันในตา ผู้ป่วยควรตรวจตาตามคำสั่งของแพทย์นะคะ มือและเท้าบวม หน้ากลม แต่อาการไม่พึงประสงค์เหล่านี้ที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ อาจจะไม่ได้เกิดทุกอย่าง และไม่ได้เกิดกับผู้ป่วยทุกคนนะคะ เพียงแค่เป็นข้อมูลเพื่อสังเกตอาการของตนเองเท่านั้นค่ะ หากมีอาการเหล่านี้ให้รีบมาพบแพทย์ ไข้ หนาวสั่น เจ็บคอ มีจ้ำเลือดหรือเลือดออก อุจจาระดำ อาเจียนมีสีเข้ม หรืออาเจียนเป็นเลือดสด มองเห็นผิดปกติ บวมตามแขนขา หายใจไม่ออก วิธีปฏิบัติตัวเมื่อลืมรับประทานยา หากลืมรับประทานยาภายใน 6 ชั่วโมง ให้รีบรับประทานทันทีที่นึกได้ แต่หากคิดขึ้นได้เมื่อเลย 6 ชั่วโมงไปแล้ว และใกล้เวลารับประทานมื้อถัดไป ให้เว้นมื้อยามื้อนั้นและรอรับประทานยาในมื้อถัดไปเลย โดยที่ห้ามเพิ่มขนาดยาเป็น 2 เท่าค่ะ โดยในวันต่อมาผู้ป่วยควรรับประทานยาในเวลาปกติค่ะ หากมีการอาเจียนเอายาที่เพิ่งรับประทานเข้าไปออกมา ให้นั่งพักจนรู้สึกดีขึ้น และรับประทานยากลับเข้าไป แต่หากไม่แน่ใจว่าได้อาเจียนเอายาที่เพิ่งรับประทานเข้าไปออกมาหรือไม่ ให้รอจนถึงเวลาในการรับประทานยามื้อถัดไป โดยที่ห้ามเพิ่มขนาดยาเป็น 2 เท่าโดยเด็ดขาดค่ะ ข้อควรปฏิบัติเพิ่มเติม ผู้ป่วยควรพกรายการยาที่เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ เพื่อสื่อสารกับบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการใช้ยาค่ะ แจ้งบุคลากรทางการแพทย์ ระบุวันเดือนปี ที่เคยได้รับการปลูกถ่ายไต เพื่อความปลอดภัยจากการรับเลือด การรับวัคซีนบางชนิด และบอกสูตรยากดภูมิคุ้มกันที่ท่านได้รับอยู่ เพื่อป้องกันการเกิดปฏิกิริยาระหว่างยา ซึ่งอาจส่งผลให้ระดับยากดภูมิมีการสูงขึ้น เมื่อระดับยากดภูมิสูงขึ้น ก็จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อ การเกิดอาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ยา หรือเมื่อระดับยากดภูมิมีระดับที่ต่ำลง ก็จะเสี่ยงต่อการเกิดภาวะปฏิเสธไตค่ะ ดังนั้นผู้ป่วยควรปฏิบัติตามคำแนะนำเรื่องการใช้ยา และการตรวจติดตามระดับยาอย่างเคร่งครัดค่ะ แจ้งแพทย์หรือทีมดูแล เมื่อต้องการวางแผนมีบุตร เมื่อต้องเดินทางไกล ควรพกยากดภูมิคุ้มกันไปให้เพียงพอค่ะ